พี่น้องชาวปศุสัตว์ เกษตรกรและผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ขอต้อนรับ จากผอ.จารุณี นะครับ
ค่ะ
และท่านผอ.ผอ.สุรศักดิ์นะครับ
ค่ะมอบหมายให้เป็นประธานในพิธีนะคะประจำจุดด้านหน้าโต๊ะหมู่พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เดย์ หญ้าอาหารสัตว์พระราชทาน ช่วยเหลือเกษตรกรประสบภัยธรรมชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดตรังในวันนี้ นี้นะครับ อาหารสัตว์ที่เห็นอยู่ ผู้ในการศูนย์อาหารสัตว์ชุมพร ที่สวัสดิรักษาตรงนี้ครับ ครับแต่ละท่านก็ผู้ประกาศและท่านที่กล่าวได้ไม่หมดท่านด่านนะครับหรือท่านผู้สัตว์จังหวัดตรัง ท่านสุรจิตวิชุวรรณนะครับท่านผู้จังหวัด สำนักพัฒนาสัตว์มีภารกิจในการผลิตเสบียงสัตว์เพื่อสนับสนุนกิจกรรมของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไว้ช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบภัยธรรมชาติ ในพื้นที่รับผิดชอบทั่วประเทศมีพื้นที่ภาคใต้หรือเขตแปดเขตเก้าเรานะครับมีเป้าหมายอยู่ สองพันสามร้อยหกสิบสี่ ตันคิดเป็น สามสิบสี่ ร้อยละสามสิบสี่ ของประเทศ ที่เตรียมไว้นะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ ไร่จากนี้แล้วก็จะเพิ่มเติมคิดเป็นร้อยละสิบของเสบียงสัตว์ในพื้นที่ภาคใต้ที่นี่นะครับ ในปีสอง
โดยเฉพาะยิ่งของจังหวัดตรังที่ ได้กำหนด กิจกรรมนี้ขึ้น เพื่อเป็นการคัญนะครับ ต้องเรียนว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานพระบรมราชานุญาต เรื่องของกิจกรรมนี้ตั้งแต่ วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กระทบต่อการเลี้ยงสัตว์ของเกษตรกร โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผู้เลี้ยงสัตว์นะครับ ดังนั้นจะเห็นว่ากิจกรรมนี้ผมคิดว่าจะมีประโยชน์อาหารสัตว์ ได้กำหนดเป้าหมายในการผลิตหญ้าแห้ง นะครับหญ้าหมักและหญ้าสดจำนวน สองร้อยนะครับซึ่งดำเนินการไปแล้วถึงจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบ ไร่และก็ที่เหลือก็จะดำเนินการเพิ่มเติมต่อไปนะครับ ในนามของกรมปศุสัตว์นะครับ ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ตรังส่วนราชการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอำเภอรัศดาและองค์
เรียนเชิญครับ
ด้านหน้าเวทีค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนเชิญครับ ครับผม
ค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ
ด้าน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 ล่างได้นะครับด้านล่างได้นะครับ
ทางข้างหลังนะคะข้าง
ครับผม ได้
ข้างหลังยังได้อีกนะคะ
ครับผม
ขอขอขยับเข้าไปอีกนิดนะคะ
ได้
ข้างหลังข้างหลังยังยังขึ้นได้อีกนะคะ
เชิญนะครับเชิญนะครับโอ้สวยงามมากๆครับเป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามมากๆเลยนะครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ครับผม หน้าเวทีนะครับที่เป็นพื้นที่โล่งนะครับเพื่อใช้เป็นแปลงผลิตหญ้าอาหารสัตว์พระราชทาน ในโอกาสต่อไปนะครับ เอาไว้ เรียบร้อยนะครับลงเลยนะครับเชิญครับผม นะครับ เจ้าหน้าที่นะครับประจำจุดนะครับเดี๋ยวท่านจะไปฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ผลิตอาหารสัตว์หญ้าพระราชทานนะครับซึ่งเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับของวันนี้นะครับส่วนของท่านก็เป็นใจ
ค่ะ นะคะผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ชุมพรค่ะ
นั่น
นะคะขอกราบขอบขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่วันนี้ทุกคนได้
เป็นภาพมหัศจรรย์นะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
ความสวยงามของสัตว์ และพัฒนา ศูนย์พัฒนาสัตว์ตรังก็น่าจะได้เป็นภาพที่เอาไปผูก
ใช่ค่ะ
นะครับใน
เป็นภาพที่น่า
ก็อย่างที่ว่านะครับก็คือการเปิดฤดูนะครับนี่คือฤดูของฤดูการเพาะปลูกนะครับ ก็ ถึงความเดือดร้อนอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็ได้ลงมือปฏิบัตินะครับ
ค่ะ
ซึ่ง แน่นอนครับว่าครับผมอย่างน้อยเลยเราก็จะทำให้พี่น้องเกษตรกรอุ่นใจนะครับอุ่นใจเมื่อโทรมานะครับ
ค่ะ ฝนฟ้าอากาศไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับงาน
นี่
อันนี้เป็นวิธีการปลูกหญ้าแพงโกล่าในทุ่งดอนนะคะพี่ไอใช่
ครับผม ครับผมตะกี้มีรับแจ้งมานะครับว่าผู้เข้าร่วมงานทุกท่านนะครับโปรดลงทะเบียนแล้วก็ลง
ขอความร่วมมือด้วยค่ะ
อันนี้ก็เป็นท่อนพันธุ์หญ้าแพงโกล่า ที่เตรียมเอาไว้นะ
ใช่ค่ะ เป็นขั้นตอนไอสามร้อยถึงสี่ร้อยกิโลกรัมต่อไร่นะคะในการปลูกหญ้าแพงโกล่าแบบหวาน
สี่ร้อยกิโล ถ้าได้ อย่างดีเราต้องเตรียมพื้นที่อย่างดีเพื่อเพื่อรองรับเครื่องมือในการ
ใช่ค่ะ ใช่สูงนะคะมีความน่ากินใบมีความอ่อนนุ่มนะคะ สำหรับปล่อยให้สัตว์แทะเล็มก็ได้นะคะหรือ ได้นะคะ
ใช่ใช่
ถ้าทำเป็นแห้งก็เป็น ค่ะ ณ ณ ณเชิญท่านประธานนะคะนายกำธรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนายเสกสรรสวนปูนผู้อำนวยการสำนักพัฒนาอาหารสัตว์นายธีรยุทธ์นาวีดลนายอำเภอรัศดา
ที่เราก็ได้เดินทางมาช่วง
ใช่ค่ะ
ที่จะได้โอกาสนี้หายากมากนะครับแต่ว่าของหัวหน้า
นาค่ะ
นะครับ ขอ อนุญาตนะครับต่อไปเชิญทุกท่านนะครับทุกท่านหัวหน้าส่วนได้มาร่วมจัดกิจกรรมในนี้อีกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อ เป็น